หอมบัวที่เอามา ถอนมาแล้วมันกินไม่หมดก็จะได้เอาไปปลูกนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาปลูกแถวนี้นะคะ เนี่ยพอดีกล่องนี้ว่างพอดี เอาหอมบัวออกไปนานแล้วไม่ได้ปลูก เดี๋ยวขุดดินให้ เกลี่ยดินขุดดินให้ร่วนซุยสักหน่อย เป็นดินเก่า ที่ใช้ปลูกแหละ ก็จะลองมาปลูก แม่ใหญ่ก็ชอบปลูกแบบนี้แหละเรื่อยๆ ปลูกแบบง่ายๆรับรองได้กินนะ ปลูกแบบเนี้ย ถ้ามันหอมบั่วมันเหลือน่ะลองเอามาปลูกลองดูเลย เนี่ย อันนี้ก็ ตัดทิ้งไป ไม่ใช้แล้วก็ตัดทิ้ง ก็เกเอา แบบนี้ ตัดรากมันออกเลยเผื่อมันเน่า สาม อุ้ยหล่นละ สาม ไม่ต้องกลัวตายนะคะแบบนี้ รับรองว่าโตแน่นอน ตัดรากออกเลย เพราะถ้าเอาไปปลูกรากเขาม้วน แล้วตายเลย แถวละสามต้น แค่นี้ การปลูกหอมบัวที่ง่ายๆ ต่อจากนั้นนะคะเราก็ รดน้ำพรวนดิน ให้สม่ำเสมอแค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ รดน้ำพอชุ่มๆนะคะ แม่แม่ใหญ่ เอาน้ำใส่ขวด ใหญ่ๆมาเลย <laughs> ปลูกผักหน้าแล้ง พอต้นฝนมานะจะได้ผักสวยๆกินเลย ปลูกแบบนี้ง่ายค่ะ อันนี้ก็ถอนออกมาจะได้ปลูกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพาชม อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กปลูกแล้วค่ะ ติดแล้วนะ นี่ยังไม่ได้ติด ก็ปลูกทิ้งไว้หลายกระถางอยู่ ก็ปลูกวิธีนี้มันง่ายๆนะ หอมบั่วไม่ต้องไปปลูกยากมากมายแล้วขอให้มีดินนะคะ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ผสมนิดหน่อย ถ้าไม่มีก็ปลูกไปก่อนนะคะ มีปุ๋ยคอกมาทีหลังค่อยผสมแล้วก็ปลูก นี่ อันนี้ในสวน ที่หนาๆเนี่ย ก็เก็บแต่ใบไปกินนะคะ ที่เห็นบางๆนี่แม่ใหญ่ เอาต้นไปกินด้วย เนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละ อีกสักเดือนเขาก็แตกกอแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ก็รอชมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็แบ่งเอาต้นไปกินด้วย บางครั้งก็กินใบเอาต้นมาปลูกแบบเนี้ย นะ อันนี้ขึ้นมาใหม่ละ นี่ ก็ได้กินเรื่อยๆ พาชม อันนี้เยอะไม่ค่อยได้เก็บเลย นะ แล้วก็เด็ดใบไปกินแบบนี้แหละเวลาใบ ใบเหลืองๆก็เก็บทิ้งซะนะ มันเยอะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็ทยอยเอาออกไปกิน อันนี้ปลูกช่วงนี้อาจจะเยอะหน่อยแต่หน้าฝนน่ะมันต้องระวังเพราะว่าไม่ให้ผักโดนน้ำ ฝนมากมันจะเน่าเปื่อย ที่บ้านใช้หอมบั่วเป็นหลักส่วนใหญ่ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ